คามิล่าเขียวนะครับ เป็นตัวละครจากเจ็ดหายนะที่มาใหม่ สีใหม่ ตัวเดิม <laughs> ไม่มีเวอร์ชัน2สักที แต่ยังไงก็ตามครับตัวคามิล่าเนี่ยมีบทบาทใน PVP มากขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวของ Holy Relic เนี่ยเข้ามาให้กับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะ ซึ่งก็คือทำการเพิ่มค่าโจมตีและค่าเจาะให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นเผ่าอันโนนนั่นเองนะ แล้วก็ต้องมีเกรด ulti ไม่ใช่ถึง5แล้วก็ทำการลด Activate Stat ของฝั่งตรงข้ามที่ใช้ skill ก็คือถ้าใช้ skill ปุ๊บ มันก็คือเหมือนลดไปเลยนะครับสำหรับค่าโจมตีของฝั่งตรงข้ามเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากคือมันอยู่เฉยๆก็เก่งแล้วอะและ passive ของตัวละครตัวนี้ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ามันทำการเพิ่ม Basic Stat เนี่ยให้กับเพื่อนร่วมทีมที่ไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหายนะ หรือว่าตัวละครจากเผ่าไม่ระบุนะครับ 15%และเมื่อเริ่มต้น turn ของเราเองเนี่ยจะทำการเพิ่ม Max HP Ki Resistance นะครับ Ki Defense ทั้งหมดถึง 25%ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราด้วยนะครับใครที่แบบมีเกรดไม่เกิน5นะก็คือ 1-4 นั่นเองนะครับก็ถือเป็นสิ่งที่ดีมาก skill ทั่วไปก็ถือว่าโอเคแหละลดเกรดนะครับอันนี้ก็ไม่รู้จะแรงหรือเปล่าสำหรับ skill damage คี2เท่านั่นเองนะซึ่งของที่เราใช้มาก็จะเป็นตัวของเลือดกับป้องกันนั่นเองนะเพราะเราต้องการเป็นตัว sup สำหรับทีมนี้ยังไงล่ะ <laughs> มากับตาแรกนะครับแน่นอนว่าเราคงไม่ห่างหายจากทีมทีมปีศาจอยู่แล้วนะครับเจอบ่อยเหลือเกินฮะมันจะวนมาอยู่นั่นน่ะนะ <laughs> โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ตีไปเหมือนเดิมคือเราจะตีอุ้ยตีหมูด้วยนี่ <laughs> อ่ะ เพิ่มช็อตนะครับแล้วเราก็กระโดดตีใครดีนะใครดีนะหมอนนี่ก่อนดีไหมไม่ผมตีหมอนนี่เลยแล้วกันไป let's go Twin Maximize Magic Electrosphere นั่นเองนะครับตีไป 270,000 แล้วตีไป Abyssal Claw 102,000 แล้วก็ Lightning Chip แล้ว1 2 3แล้วไปเรียบร้อยนะครับ 403,000 โอ้โหตีการ์ดเดียวคือ passive มาเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้วะขอโทษนะครับช่วงนี้คือเสียงผมมันแย่มากๆเลยนะก็ถ้าเสียงมันเพี้ยนยังไงก็ขอให้รู้ว่าตอนนี้ไม่สบายนะครับแล้วมาครับผมเซลดิสปาไปหนึ่งทีกายเลือดเราไม่เพิ่มนะครับด้วยท่าอะไรนะ Abyssal สักอย่างหรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้วหรือ Chaos ไม่แน่ใจนะครับอ่ะเป็น Impulse 2ใบนะครับ ยังทนได้อยู่นะสำหรับตัวของคามิล่านั่นเองนะโอ้โห ละลาก่อน <laughs> โคตรแรงแรงเวอร์มากับตาที่2แล้วเจอเป็นทีมมนุษย์นะเฮ้ยคลิปนี้มันดีแฮะเจอหลากหลายทีมนะครับไม่ใช่เจอทีมเมากาเวอร์ชัน 5.0 นะแล้วก็ไปเหมือนเดิมเลยปะล่ะเหมือนเดิมเลยปะล่ะคือมันรุนแรงขนาดนั้นนะครับมาดูกันว่าตีใครเราต้องตีใครตีอาเธอร์แหละใช่ไหมมาดูกันว่าจะตีอาเธอร์ได้แรงสักแค่ไหนนะครับ Twin Maximize Magic Electrosphere 205,000 นะครับ Abyssal Claw ต่ออีก 93,000 เบาลงนิดนึงนะแล้วมา Lightning Chip ครับ1 2 3โอ้โห 400,000 <laughs> ไม่มีทีมไหน boost damage ได้ดีขนาดนี้แล้วเนี่ยคือจบ turn แรกจบเลยเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเลยนะครับไม่ต้องรอรู้ว่าต้องโดนตีเท่าไหร่อ่ะอันนี้คือ <laughs> เตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้เลย <laughs> ผู้กล้าโล่เหรอ <laughs> แล้วมาครับผม skill ตีหมู่สำหรับตัวของ X คานอนะครับตีมาก็ยังถือว่าแรงอยู่นะแล้วมาครับ1 2 3 4เอาซ้ำอะไรมี4ครั้ง <laughs> และเด้งอีกทีหนึ่งนะครับ 101,000ยังรอดอยู่นะแล้วก็แน่นอนครับไอ้หมอนี่มันมีทามิเอลใช่ไหม โอ้มีทามิเอลอ่ะไม่มันเลยโอเคไม่เป็นไรครับเราตีไปอย่างนี้ก่อน ก็ตีไปอย่างนี้ต่อ <laughs> ตีต่อไม่สนละ <laughs> Thunderstorm วิ่ง ล้านหนึ่ง เด้งต่อ เปรี้ย <laughs> เอ็กซ์คานอแบบลืมตายอ่ะตะเกีย <laughs> ลืมตายมากับตาที่3นะครับแล้วฮะ ผมต้องทำอะไรก่อนนะ โอเค ผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะเจอทีมเนี้ย <laughs> ผมกำลังตั้งสติอยู่ผมเจอทีมอะไรเนี่ยแล้วตีไปนะผมเจาะก่อก่อนจังหวะแรกนะครับ Abyssal Claw 92,000 ติดช็อตต่อแล้วไปครับ Lightning Shift ไงปึ๊บปึ๊บโปร 440,000นั่นเองนะโอ้โห มาแล้วครับผมเทพเจ้าทอเข้าสิงนะแล้วยืนหลังเป็นเซลดิสเหรอ
Hello.
ฮะ <laughs> ผมไม่เข้าใจ มันคงเป็น meta ใหม่เหรอไม่รู้แฮะแล้วตีหมู่มาก่อนนะครับสำหรับตัวของมักกะลอง แล้วก็เป็นเซลดิสนะครับโอ้ถูกเอาเซลดิสลูกรักผมมาล้อเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะคุณ เดี๋ยวเจอคลิปเซลดิสผมระวังไว้ทำเซลดิสผมดูไม่ดีนะ <laughs> อันนี้ทำเซลดิสผมดูไม่ดีนะโอเคเราตีไปก่อนนะตีตรงกลางเนี่ยไม่น่ารอดแน่นอนครับโหมันน่าจะแรงบัดซบแน่ๆเลยวะ <laughs> มา ตีต่อนะผม Abyssal Claw ไปอีกหนึ่งทีนะครับเพิ่ม stat ช็อตไปอีกแล้ว Thunderstorm เปรี้ย 970,000แล้วมา1 2 3โอ้โห แรงสะใจเหลือเกินมากับตาที่4นะครับแล้วเจอเป็นทีมอย่างนี้อีกแล้วเจอบ่อยเหลือเกิน โอเคอย่างน้อยคลิปนี้ของเราก็ไม่ได้มีบ่อยขนาดนั้นนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะโอเคงั้นเราจะตีอย่างนี้เพราะผมอยาก ใช้การ์ดอันนี้สลับหน่อยเผื่อผมจั่วการ์ดนี้ขึ้นมาผมจะได้ใช้การ์ด2ใบเอ้ยดีปะวะไม่เราต้องมองว่าเราได้ใช้การ์ด แน่ๆนะฮะ <laughs> ไปก่อนเลยตัวดัตอะดีไหมหรือเก็บดัตไว้ดีเก็บดัตไว้ก่อนไหมได้เลยเอาไปดัตไป เก็บดัตก่อนเลยนะครับ Twin Maximize Magic Electrosphere นะ 202,000และ Abyssal Claw ไปอีก 440,000เองเหรอแล้วไปครับ1 2เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว <laughs> ทำไมมันถึกขนาดนั้นน่ะ อ้าวตัวยืนหลังคืออันหยาง <laughs> เฮ้ยแต่เราก็จั่วการ์ดได้ดีนะครับเมื่อกี้ตีไปน่าจะมันแสนสองแสนใช่ไหมถ้าเราโดนกลับมาอีกนิดนึงก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเราสามารถตีหนึ่งนี้แล้วก็ตีอันนี้ไปยังไงก็ระเบิดแน่นอนแล้ว Judgment มาแล้วนะผม ฮ่าฮ่า ขอบคุณนะเมดิโอดัส <laughs> แล้วมาต่อกับบัตรตอนนั่นเองนะครับก็ยังพอทนได้นะครับทนได้อยู่ ติดช็อตไปแรงๆนะ มาตาเนี้ยเนี่ยเราฟาดตรงกลางรัวๆไปเลยไม่ต้องสนใจใครแล้วนะมันก็ยิงไปอีกหนึ่งทีนะไม่ต้องตีหมู่ต่อไป Thunderstorm นะผม ฟาดไปซีตัวของเกลด้าแล้วมา1 2โอ้โห นั่นลืมตาย <laughs> มีแต่คนลืมตาย <laughs> คือแบบอุ้ยตายแล้วเนี่ยนะกูค่อยๆหายตัวค่อยๆเฟดตัวหายไป <laughs> โอ้มันแรงมากอะแรงบ้ามากเลยอะ โอ้โห แรงจัด มาต่อครับผมเรายังไม่หยุดที่ตรงนี้เราช็อตได้ไหมอันนี้ยิงติดช็อตได้ปะ ค้างโอเค อ่ะไม่เป็นไรครับเราเอาแค่นี้เลยใบเดียวหนำๆใบเดียวหนำๆแล้วเป็น Lightning เลยครับผมยิงไป 86,000 อยู่นะแล้วโอ้โห ไม่ต้องเผื่ออะไรแล้ว เป้าเดียว 800,000 โอ้โห เฮ้ยวันนี้เมื่อกี้ผมตาที่4หรือตาที่5นะเอาไม่เป็นไรผมโทษ <coughs> แถมอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับมากับตาสุดท้ายนะครับแล้วเอา เป็นทีมแบบนี้เหรอโอเคได้ เราไม่ต้องการ เจ้าหมอนี่นะครับอยู่บนสนามของเราแน่นอนแล้ว ผมหมายถึงตัวละครไม่ใช่คุณ <laughs> ผมขอโทษ ตาสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับแล้วเจอเป็นทีม7บาปนะ มา อย่างน้อยๆก็ได้วอร์มมือวอร์มไม้หน่อยนะครับวอร์มอะไรตาสุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็แน่นอนครับเอฟเฟกต์เดิมตีหมู่ไปแล้วก็ฮะ ดัดอะไรอ่ะอ๋อเออผมไม่ค่อยคุ้นชุดนี้เฉยๆไม่มีอะไร <laughs> อ่ะ ใช้ skill เดิมนะผม Twin Maximize Magic Electrosphere ตามด้วยของ Abyssal Claw อุ้ย ไม่รอดนะครับ1 2 3และกระโดดฟาดไป 440,000นะโอ้โห เทพเจ้าทอจุติตั้งแต่ turn แรกนี่มันโกงมากคือ มันโกงจริงๆนะทีมนี้ผมว่ามันแรงมากแต่เสียดายว่าแบบซีซีมันอาจจะสูงสู้ตัวละคร festival ไม่ได้นะครับแต่โหแรง <laughs> แรงบ้าแรงบอมาก แล้วเป็นตัวของเมอร์ลินนะครับตีมาก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรนะอุ้ยเป็นขั้น2เลยเหรอเฮ้ยเบาหน่อยนะพี่ ผมขอไอ้ขนอมันเบามันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม โอ้ตีแรงเป็นบ้าเลยนะครับแล้วก็อุ้ยเบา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  รอดอยู่ <laughs> เก่ง <laughs> เก่งเป็นบ้าเลยโอเคอย่างน้อยๆเนี่ยนะเราตีหมอเนี่ยตายแน่นอนนะครับ เราก็หันไปหาหมอนี่หน่อยนะ ตายแน่นอนนะครับแล้วเราก็ซัดไปอีกหนึ่งทีนะเป็นการลดเกรดเผื่อไม่ตาย Lightning Shift นะ1 2 3และกระซืบไปหนึ่งทีโอ้โห500,000เสียงหาย อ่ะลากไปต่อนะครับผมแล้วก็ฟาดมาจบที่ 540,000นะแล้วเปรี้ย โอ้โหดีสุดๆเลยดีทุกอย่างยกเว้นเสียงผมเนี่ย โอเคไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงฝากติดตามชมกันต่อไปด้วย มากับตาท้ายจริงๆแล้วนะฮะตะกี้หยอกหยอก <laughs> แล้วเราก็ยังเจอเป็นทีมปีศาจอยู่ดีนะโอ้โหมันจะไม่วนมาทีมอื่นเลยนะครับโอเคงั้นเราก็สไตล์เดิมตีหมู่ตีหมู่แล้วเราขอฟาดเดี่ยวไปที่ตัวของดัตเลยดีไหมสบายอยู่แล้วเนาะไปตีดัตเลยนะครับ Twin Maximize Magic Electrosphere 260,000นะครับแล้วตีไป Abyssal Claw 84,000และมาครับ1 2 3 4 260,000อยู่นะก็ยังพอทนได้นะครับพอทนได้นะสำหรับตัวของดัตนั่นเองนะแต่ตาต่อไปเนี่ยยังไงเราก็ต้องตีเขาได้แน่นอนเพราะว่ายังไงก็ต้องมี skill หมู่เนี่ยปาดมา skill หมู่เรียบร้อย <laughs> เทพเจ้าทอจุติแล้วนะครับแล้วเป็น Dust to Dust ไปโอ้โหแรงแรงแรงพอพี่ <laughs> โอ้โหแรงเหลือเกิน แล้ว Impulse ต่อดอกสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็ยังเฉยๆนะอุ้ยเฮ้ยมันมาดูกันว่า damage มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ อันนี้เราตีช็อตต่อไปข้างๆไม่ได้มีอะไรนะผมว่าผมตีมอนเนี่ย <laughs> ไม่รอดไม่รอดแน่ Lightning นะครับยิงไปก่อนจังหวะแรก 260,000นะแล้วมาครับของจริงอยู่นี่ Thunderstorm ฟาดคมๆที่หัว1,100,000แล้วก็ <laughs> ถ้าตะกี้เนี่ยเกลด้าเลือดเยอะกว่านี้นะ damage โดยรวมของเรานี่แบบสูงทะยานฟ้าแน่นอน <laughs> โอ้โหแรงเป็นบ้าเลย <laughs> และนั่นอาทิยังปาดอยู่นะครับไม่จบไม่สิ้นสักทีสำหรับตัวละครตัวนี้โอเคผมว่ามันจบเร็วไปหน่อยงั้นอ่ะแถมรอบสองแถมรอบสองตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ เกมแถมเบอร์ที่2นะครับเฮ้ย เอาว่าแล้วเราได้เจอทีมพูดนะครับก่อนที่เราจะลงคลิปทีมพูดนี่ผมขอตีเขาทิ้งไปก่อนเลยแล้วกันนะโอเคผมค่อนข้างมั่นใจว่าเราสู้เขาได้สบายถ้าเราเริ่มก่อนนะครับ เราฟาดไปผมไม่รู้ว่าคิงจะถึกสักแค่ไหนนะมาดูกันเลยดีกว่า มา Electrosphere นะครับ 203,000อยู่ตีไป Abyssal Claw 95,000แล้ว1 2 3 4อยู่ที่ 201,000นะ โอ้โห ตีเข้าได้แค่ครึ่งหลอดเองนะครับนี่ก็ต้องมานั่งดูนะว่าเราจะสู้เขายังไงเพราะถ้าเขาฮิวขึ้นมานี่เลือดเยอะแน่นอน เอาแล้วเลือกเป็น buff Attack Stat เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วตี70,000เท่าไหร่ 76,000เฮ้ยโอ้โหแล้วแช่แข็งโอ้โห แล้วผมจะได้เล่นไหมเนี่ย ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเขาติดช็อตอยู่เราก็ใส่เต็มเลยอย่าไปกลัวอย่าไปเกรงเราโดนลด Attack Rate Stat ไปก็คงไม่น่าจะมีปัญหาเนาะถูกปะเพราะนั้นเนี่ย เอางี้แล้วกันนะครับผมมั่นใจว่าน่าจะแรงกว่าคามิล่าตีนะ แล้วมาครับจ้วงเข้าไปก่อนลดเกต ulti ไป1อันแล้วติดช็อคใช่ไหม Lightning ปืดอ้าวแถมอีก1ดอก โอเค แต่ว่ายังไงยังไงตัวของทอเราไม่น่าจะรอดนะครับจังหวะนี้ <laughs> มาดูกันว่าเขาจะเลือกตีโอ้โหแล้วเลือกที่ตีทอมานะครับ 6-7 หมื่นอยู่แบบติด Thunder God Protection นะครับอันนี้ก็ สบายไปอีกหนึ่ง turn แต่ว่าเราก็จะไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นแล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเราฟาดเขาได้เลยนะมาการฟาด2ครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่ ยากลำบากนะครับแต่ว่า ใครมันจะไปโสดนะถูกปะมาเราตีหมู่ไปก่อนนะครับเพื่อติดช็อตไปแล้วก็ตีไปอีกทีแล้วก็ตีอีกรอบนะจะลดค่าโจมตีผมก็ลดมาเดี๋ยวเจอทีมผมนี่ Abyssal Claw ไป 94,000 นะครับแล้ว Thunderstorm ลากหัวคมๆเปรี้ยงลงมานะครับ 740,000 แล้ว แปรไปอีกนะ 1,500,000 โอ้โหแล้วตีเดี๋ยวต่ออีกหนึ่งทีไปเรียบร้อย <laughs> จบจริงแล้วนะคลิปนี้ไงขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูอีกแถม2เกมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับผม